สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีนะคะ มานะคะมาชมความน่ารักของน้องดีน่านะคะ ตอนนี้ดีน่าง่วงนอนมากเลยค่ะ นอนบนตักแม่นะคะ นอนที่บนตักติ๊กนะคะ โอ้โหนางง่วงมากค่ะ เสียงติ๊กอาจจะเป็นหวัดหน่อยนะคะ <laughs> ค่ะมาชมนะคะชมความน่ารักของน้องดีน่านะคะ ในระหว่างที่นางง่วงนอนนะคะ นี่ค่ะ โอ้หลับสนิทจริงๆเลยค่ะ ขนที่นางก็อ๋อเริ่มยาวแล้วนะคะขนที่หูนะคะ โอ้ดีน่าเริ่ม ขนยาวแล้วนะคะ นี่ค่ะขนเริ่ม ยาวนะคะ อ๋อ ไม่ยอมตื่นค่ะ ดีนะ <laughs> ดีนะ ดีน่าง่วงนอนนะคะดีน่าง่วงนอน พามาชมความน่ารักของน้องดีน่านะคะ อ๋อ ดีน่าบอกหนูง่วงนอนค่ะอย่ากวนหนู ตอนนี้ดีน่า6 เดือนแล้วนะคะตอนนี้ หนูอายุได้6 เดือนแล้วค่ะ แต่ยังดื้อเหมือนเดิมค่ะ
But I've been patient and I'm sick of waiting. Maybe I just won't find love. Every time I think I'm
<laughs> ลืมตาขึ้นมาแล้ว
turns into ashes. 'Cause fairy tales are
ทำอะไรกับหนู
Mama always said, remember,
ดีนะ
stay classy. Forget the things that just don't matter.
ง่วงแล้วลูก
And you'll be happy. It might not be so perfect, but it will be
<laughs> หนูขอนอนต่อนะคะ
If you're true to who you are. So
<laughs> ถ้าเราไม่ง่วงก็ถ่ายไม่ได้นะคะนิ่งๆแบบนี้นะคะ ต้องง่วงสุดๆนะคะ นี่ค่ะโอ้โห
Rediscover happiness. Be all that I can be. More freedom, a little less lonely. And love me, yeah.
มานอนนั่งลูบขนนางนะคะ
Mama said, you better stay classy. Mama said,
ชอบนอนบนตักนะ
So love me like my biggest fan. Just love me.
Love me the way no one can. Rediscover happiness. Be all that I
หูหนู ขนเริ่มยาวที่หูแล้วนะจ๊ะหูหนูเริ่มยาวแล้ว
Lonely and love me. You know I've got to love and love me.
<laughs>
Just me and no one else. Gonna love, gonna love me. Gonna love.
โอเคค่ะ ก็พามาชมความน่ารักของน้อง Dina นะคะ ในวันที่ง่วงนอนนะคะ ในวันที่หมดฤทธิ์นะคะ นี่แหละค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ น้อง Dina นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
Love me. Love me like my biggest fan. Just love me. Love me.